ที่นี่นะครับทุกคนที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับน้ำตกเอราวัณชั้น2นะครับ ถ้าใครมานะครับ แนะนำให้ไปทั้ง7ชั้นนะครับ ดูนะครับผมจะให้ดูความสวยงามของแต่ละชั้นนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น2นะถ้าเราขึ้นไปชั้น3นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะ ตรงนี้คือบริเวณชั้น3ครับ จากรูปถ่ายนะครับ ทุกคนเนี่ยนะฮะเป็นบริเวณชั้น3แล้วก็ ตรงนี้ชั้น3นะ ชั้น4ครับ บริเวณชั้น4นะฮะนี่นะฮะสวยไปอีกแบบฮะอันนี้สวยงามจริงๆนะชั้น4นะครับ ถ้าใครมาก็แนะนำให้ขึ้นทุกชั้นเลยนะฮะมาชั้น5ครับผม ชั้น5นี่คือเบื่อไม่ลงนะครับ ชั้น5เบื่อไม่ลงโอ้โหสวยคลาสสิกมากๆเลยครับผมทุกคน สวยงามมากครับ ชั้น5แล้ว พอขึ้นไปที่ชั้น6ดงพฤกษา ชั้น6ชื่อน้ำตกว่าเป็นดงพฤกษานะครับ ก็สวยนะครับ สวยทุกชั้นนะครับ ขึ้นไปชั้น7น่าจะบนสุดแล้วนะ ภูผาเอราวัณนะครับโอ้โหชั้นนี้น่าจะสวยที่สุดนะครับผมเท่าที่ดูนะฮะเพราะว่ามีน้ำตกลงมาจากบนยอดภูเขาเลยนะฮะสวยงามมากๆครับทุกคนน่าขึ้นไปดูมากๆเลยนะครับ น้ำตกทั้ง7ชั้นนะครับ ทุกคนมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้ อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะฮะ น้ำตกทั้ง7ชั้นแต่ละชั้นก็จะมีชื่อนะฮะชั้น3ผาน้ำตกชั้น4อกนางผีเสื้อชั้น5เบื่อไม่ลงชั้น6นี่คือน้ำตกนะครับ ที่เรียกเป็นชั้นนี่คือชั้นน้ำตกนะฮะชั้น6ดงพฤกษานะฮะแล้วก็ชั้น7ภูผาเอราวัณนะครับ น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม เอาละครับมาอัปเดตเรื่องราวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันครับมีทั้งหมด7ชั้นนะครับชั้นบนสุดคือชั้นที่7นะครับจะชื่อว่าน้ำตกเอราวัณนะครับถ้าใครมาแล้วก็มีเวลานะครับควรที่จะขึ้นไปดูนะครับ เพราะว่าคนที่ขึ้นไปแล้วลงมาบอกว่าสวยงามมากนะครับ แต่วันนี้น่าจะบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ เวลาน่าจะไม่พอนะครับ อากาศพอติดแอร์เลยนะเพราะว่ามีไอน้ำมาไอน้ำตกนะฮะจะมีความเย็นอย่างมากนะฮะ โอ้โห ยูโรเข้าไปทำไมเนี่ยใต้หลืบหินตรงนั้นนะออกมา นั่นแหละ อยู่ที่น้ำตกเอราวัณชั้น2นะครับ ตอนนี้ หมูปลานะครับปลาอยู่คู่คนจริงๆนะฮะ นี่คือปลานะฮะ คนก็เล่นน้ำไปนะปลาก็เล่นน้ำกับคนด้วยเช่นกันนะฮะ ส่วนบรรยากาศนะครับ ก็ให้ภาพอธิบายเรื่องราวเองแล้วกันนะครับ เป็นน้ำตกชั้น2นะครับน้ำตกเอราวัณชั้น2นะครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะฮะทั้งหมด น้ำตกเอราวัณจะมีอยู่ทั้งหมด7ชั้นด้วยกันนะครับ ทุกคนชั้นที่7ชื่อว่าน้ำตกเอราวัณนะครับ น่าจะเป็นชั้นที่มีความสวยงามที่สุดนะครับ เท่าที่ผมดูจาก ภาพถ่ายแล้วนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณของชั้น2ของน้ำตกนะฮะ ก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับผม เด็กทั้งสี่ตัวนี้ก็คือเด็กมากับทีมงานของ คนถ่ายคลิปเองนะครับ ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ เป็นลูกหลานนะครับ มาด้วยกันครับผม อากาศแบบ พอๆกับติดแอร์เลยนะ ถ้าเปิดแอร์อุณหภูมิ26เนี่ย25 26เนี่ยพอๆกันนะฮะตอนนี้ อากาศเย็นสบายมากเลยทุกคน เอาละครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ